วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆก็เลยมาตรงเนี้ยครัวริมน้ำเป็นอาหารป่าเดี๋ยวลองมาดูกัน คือข้างในร้านจะบรรยากาศดีมากนะข้างนอกจะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เข้ามาข้างในบรรยากาศดีมากริมน้ำสมชื่อ สตอผัดกุ้งก็มา
ยังอันนี้สามชั้นของเสื้อหมู
อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ
ขอตัว
อันนี้ไฮไลท์เลยขาเคโลทอดพริกกับเกลือ อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะคะตัวแบบกำลังกินเลยอ่ะ กรอบ อันนี้เป็นต้มยำปลาคังนะคะดูเนื้อแบบเด้งๆดูดิชิ้นใหญ่มากอ่ะ ดู ดูความต้มยำส่วนอันนี้คือหมูแดดเดียวเอาไว้แก้เผ็ดแต่ละอย่างแบบเผ็ดๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมาชิมกัน เมนูแรกเลยค่ะ กุ้งสตอผัดกุ้ง ความสตอเนาะ อืม อร่อยกุ้งก็สด มันจะมีกลิ่นของกะปินิดๆแล้วสตอแบบมันๆจะดีอร่อย ต่อไปเป็นนี่ ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมคือแบบตัวกำลังกินอ่ะ รสชาติจะกลางๆ เดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำจิ้ม อืมซีฟู้ดคือดี รสชาติจัดใช้ได้อร่อยค่ะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะคะ ดูเดี๋ยวมาชิม ชิมแบบไม่จิ้มก่อนนะ อืม รสชาติกลมกล่อม ไม่เค็มมากกำลังดี เดี๋ยวมาจิ้มน้ำจิ้มจิ้มซีฟู้ดคือดีอ่ะ อืม อร่อยจริง ต้มยำปลาคังนะคะ เนื้อเป็นแบบเด้งๆ ขอชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนนะ หัวเปรี้ยวอ่ะรสจัดอ่ะ ใช้ได้เลยอร่อย เห็นไหม อืม ปลาสด อร่อยเปรี้ยวอยู่ อันนี้เป็นขาเคโลหรือขากบทอดพริกเกลือ ดู ดูดิ ดูขาดิ ดูแล้วใส่ยาคกมาอย่างเงี้ย อือหือดู ทอดอร่อยอ่ะ แล้วกินกับพริกเกลือนะ เนี่ยกินคู่กับพริกเกลือ อือ อร่อยมากอ่ะเนื้อแบบลืมเนื้อไก่ไปเลย สุดยอดอ่ะ มาลองเนาะ ค่ะ ก็ถ้าใครอยากจะมากินอาหารป่ารสเด็ดก็ต้องมาที่นี่ได้ คือถ้าบางคนอ่ะชอบกินเค็มอะไรก็เติมน้ำปลาเอง อร่อยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ ครัวริมน้ำข้างนอกจะดูแบบธรรมดามาก แต่ข้างในแบบบรรยากาศดี อยู่เยื้องๆกับตลาดมารวยคลองห้านะคะ เดี๋ยวจะปักคลิปปักหมุดไว้ให้เนาะ บ๊ายบาย